สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม AFK Journey ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Ludovic ตัวละครประเภท support นะครับจากสังกัด graveborn ที่ต้องบอกเลยว่ามีลักษณะการใช้งานที่ง่ายมากๆ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันใช้งานโคตรจะยากเลยนั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่สนใจตัวละครนี้และอยากจะรู้ว่ามีลักษณะการใช้งานเป็นยังไง ตอนที่เอามาใช้งานจริงเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้สำหรับใครที่เล่นเกม AFK Journey และกำลังมองหาร้านที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ก็ขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop มีบริการเติมทุกแพ็คของเกม AFK Journey เลยแหละครับ ราคาเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นก่อนจะเติมก็สามารถที่จะเช็คราคาด้วยการสอบถามแอดมินที่หน้า Facebook Fanpage หรือว่า Official Line Ad ของ Elastic Shop ก่อนนะครับโดยสำหรับ Ludovic นั้นเป็น support ที่สามารถหยิบไปใช้งานได้ในแทบทุกโหมดครับ อาจจะมีบอสบางตัวที่ไม่ค่อยตอบโจทย์มากนัก แต่โดยภาพรวมแล้วหากเทียบกับ support ที่อยู่ใน tier เดียวกันเนี่ย ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีแถมลักษณะการใช้งานเนี่ยยังค่อนข้างง่าย ไปได้กับแทบทุกทีมครับทีนี้นะครับเรามาดูความสามารถคร่าวๆของ Lunovic กัน เริ่มต้นกันที่ Ultimate Skill คือ Lunovic เนี่ยจะทำการสร้างสวนดอกไม้ Everbloom ขึ้นมานะครับในพื้นที่ที่ Lunovic เนี่ยยืนอยู่ก่อนนะครับซึ่งในขณะนั้นเองก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่อยู่บริเวณโดยรอบ สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวนถึง 1,200% แต่ว่าไม่ได้ฟื้นฟูภายในครั้งเดียวนะครับแต่ฟื้นฟูเป็นจำนวน 150% ของพลังโจมตีต่อวินาที ซึ่งถ้าฟื้นฟูจนครบแล้วนะครับสวนดอกไม้ Everbloom นั้นก็จะหายไปทั้งนี้นะครับการกดใช้งาน Ultimate Skill นี้เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนย้ายสวนดอกไม้ Everbloom ครับจะเป็นพื้นที่เดิมที่ Lunovic ยืนอยู่ หรือว่าถ้าเรากด auto นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกไปวางยังตัวละครที่มีพลังชีวิตเหลือน้อยที่สุดในทีมในขณะนั้น ต่อมาเรามาดู skill ที่ 2 ครับ โดยหากมีศัตรูเนี่ยถูกลดพลังชีวิตลงไปจำนวน 40% นะครับทุ่งดอกไม้ Everbloom เนี่ยจะทำการดูดซับพลังชีวิตของศัตรูนั้นเป็นจำนวน 15% ของ Max HP นะครับแต่ก็จะไม่เกิน 350% ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Lunovic ซึ่งนั่นนะครับก็ส่งผลทำให้ทุ่งดอกไม้ Everbloom เนี่ยฟื้นฟูตัวเองได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนการกดใช้งานนะครับ Lunovic เนี่ยจะทำการโยนดอกไม้ Everbloom ไปยังศัตรูที่สร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุดนะครับซึ่งในช่วงระยะเวลา 4 วินาทีหลังจากนั้นศัตรูตัวนั้นนะครับจะสูญเสียพลังชีวิตเท่ากับ 40% ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Lunovic นั่นเองต่อมาก็คือ skill ที่ 3 ครับ Lunovic เนี่ยจะทำการย้ายทุ่งดอกไม้ Everbloom นะครับไปยังตัวละครที่อยู่ในทีมของเราที่มีพลังชีวิตเหลือน้อยที่สุดในตอนนั้น และทำการดูดซับพลังชีวิตของศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับเป็นจำนวน 9% แต่ก็จะสูงสุดไม่เกิน 250% ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Lunovic ก็เพื่อที่จะทำให้ทุ่งดอกไม้ Everbloom นั้นฟื้นฟูตัวเองเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทั้งนี้หากใครที่งงนะครับผมจะพยายามอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับก็คือ Lunovic เนี่ยจะทำการเรียกทุ่งดอกไม้ออกมานะครับซึ่งทุ่งดอกไม้นี้เนี่ยจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน 1,200% ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Lunovic ซึ่งถ้ามันฟื้นฟูจนครบแล้วนะครับทุ่งดอกไม้เนี่ยจะหายไป แต่ถ้ายังฟื้นฟูไม่ครบเป็น feeling ประมาณว่าตัวละครที่อยู่ในทีมของเราเนี่ยยังเลือดเต็มอยู่นะครับตัวทุ่งดอกไม้เนี่ยก็จะอยู่ยาวนานเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันยังฟื้นฟูพลังชีวิตยังไม่ครบ 1,200%ของพลังโจมตีนั่นเอง ทั้งนี้นะครับถ้าฟื้นฟูจนครบแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆฟื้นตัวเองขึ้นมา หรือถ้า Lunovic นะครับใช้ skill ย้ายทุ่ง Everbloom นี้ไปยังศัตรูแล้วก็ทำการดูดซับพลังชีวิตของศัตรูเนี่ยมันก็จะทำให้ทุ่งดอกไม้นี้กลับมาฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่อยู่ในทีมเนี่ยเร็วได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนในเรื่องของการสร้างความเสียหายนั้นไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากครับ อยู่ในระดับเดียวกันกับทอรานหรือว่าโลแวนนั่นเอง หรือว่าจะดูจากกราฟที่ผมโชว์อยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูความสามารถหลังจากที่ทำการอัปเกรด Lunovic กันบ้าง เริ่มต้นกันที่ระดับตำนานนะครับ Lunovic เนี่ยจะมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วจะฟื้นฟูดีขึ้นเลยแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าจะต้องรอทุ่งดอกไม้ Everbloom เนี่ยทำการเก็บ stack จากการฟื้นฟูพลังชีวิตให้เท่ากับ 2,400%ของพลังโจมตีพื้นฐานซะก่อน จึงจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนความสามารถหลังจากที่เราทำการอัปเกรดไปเป็นขั้นเทพนิยายบวกนะครับ Lunovic เนี่ยจะมีความสามารถที่น่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายไปพร้อมๆกับการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่อยู่ในทีมนั่นเอง ทั้งนี้ในส่วนของอาวุธส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยมีความจำเป็นสักเท่าไหร่ครับ จะอัปเกรดหรือว่าไม่อัปเกรดก็ได้ แต่สำหรับใครที่อาจจะมีงบเยอะนะครับ จะอัพขึ้นมาเป็นระดับ 3 ดาว หรือว่าช่วงเลเวล 10 เนี่ยก็แล้วแต่งบเลย ส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราทำการอัปเกรด Lunovic ไปขั้นเลอเลิศเนี่ย อันนี้ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ จริงอยู่ครับว่ามันจะทำให้ Lunovic นั้นมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือสามารถที่จะ Crowd Control ศัตรูได้ด้วยการ stun นานถึง 3 วินาที แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้จะทำงานในทุกๆ 12 วินาที ซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันนานไปหน่อยครับ ถ้ามันเร็วหรือว่าถี่ได้มากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะดูน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วส่วนตัวผมไม่ค่อยสนใจความสามารถในช่วงการอัปเกรดมาถึงขั้นเลอเลิศสักเท่าไหร่ครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการใช้งานจริง คือส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่า Lunovic เนี่ยเหมือนสโมกี้ในเวอร์ชันที่ modify มาใหม่นะครับ คือพื้นที่ในการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างเท่า แต่มีข้อดีตรงที่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีตัวละครที่จะต้องกระโดดเข้าไปแนวหลังของศัตรูซึ่งมันมีระยะที่ค่อนข้างไกล Lunovic เนี่ยก็ยังสามารถที่จะย้ายทุ่งดอกไม้ Everbloom ไปฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครเหล่านั้นได้ ก็จะผิดกันกับสโมกี้ที่ถึงแม้ว่าพื้นที่ในการฟื้นฟูพลังชีวิตนั้นจะค่อนข้างกว้าง แต่พอในทีมของเราเนี่ยมีตัวละครประเภท rogue หรือว่า fighter ที่จะต้องทะลวงไปจนถึงแนวหลัง สุดท้ายแล้วมันก็ยังกว้างไม่พอที่จะฟื้นฟูไปถึงตำแหน่งเหล่านั้นได้อยู่ดี แต่พูดก็พูดนอกเหนือจากความสามารถในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้นิดหน่อยแล้ว ผมมองว่า Lunovic เนี่ยอาจจะดูเป็น support ที่ไม่ได้ดีแบบครบเครื่อง จนสามารถเอามาเป็น support หลักประจำปาร์ตี้ได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะ Lunovic เนี่ยก็ยังขาดความสามารถหลาย ๆ อย่างที่ support top tier ควรมี ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในเรื่องของการ boost damage ความสามารถในการมอบโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหาย หรือแม้กระทั่งความสามารถที่ทำให้ตัวละครในทีมของเรานั้น ยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากการที่ลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูลง ความสามารถเหล่านี้เนี่ย Lunovic จะไม่มีเลย เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ สุดท้ายอันนี้ค่อนข้างหนักครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอบ่อยๆ นั่นก็คือเวลาที่เราจะต้องไปสู้กับศัตรูในสนาม หรือว่าศัตรูเหล่านั้นอาจจะแบ่งตัวละครของเราเนี่ยยืนออกเป็น 2 ฝั่ง ด้วยความที่ Lunovic นั้นสามารถที่จะวางทุ่งดอกไม้ Everbloom ได้เพียงแค่ครั้งละ 1 ตำแหน่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับถ้าตัวละครของเราที่ถูกแยกออกไปเป็น 2 ฝั่งเนี่ยต้องการการฟื้นฟูพลังชีวิตพร้อมๆกัน Lunovic เนี่ยจะทำไม่ได้อย่างแน่นอน สรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Lunovic เนี่ยส่วนตัวผมก็มองว่าเป็นตัวละครประเภท support ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตเรียกได้ว่าอยู่ในระดับดีเลยทีเดียวเลยครับ แต่ว่าสำหรับใครนะครับที่อาจจะมองหา support ที่มีความสามารถครบครันเหมือนกันกับสโมกี้หรือว่าโคโค่เนี่ย Lunovic ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น ก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดูกันแล้วกันครับ และสำหรับวันนี้ผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ